มาเจอ เอาแล้วผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ผมในช่อง GG BooMZa Ch นะผมในคลิปนี้ทุกคนมาอยู่กับผมในช่อง ก็ GG BooMZa Ch ไงนี่ทุกคนมาอยู่กับผมใน map map อะไรครับ
Map อะไรไม่รู้
ก็เนี่ยครับมีมีมีเปิดปิดเสียงเพลงนะผม
แมป
ก็อยู่กับแบบไฮโซนก็คือ map ใหม่ของผมสองคนนั่นเองนะครับผม เอ วันนี้เราจะมาสอนหาของนิดๆหน่อยๆนะครับผม เพื่อเป็นการที่เราจะมายกพวกตีกันนะครับผม โอเคแค่นั้น เออ ซึ่งผม ผมได้ add add ระบบ trade ไปแล้ว อ่า ไอไอไออุ่นลอง trade มาดิ ลอง trade มาดิ ไหนปะมันจะขึ้นข้างบนนะ แต่ว่าทำไมชื่อหาย โอเค เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปแก้แล้ว ชื่อมันหาย โอเค accept ปึ๊บ อ่า แล้วก็สามารถ trade ได้ แต่ว่าผม ผมไม่ได้มีอะไรอยู่ในกระเป๋านะคนดู ก็เลย ไม่มีอะไรให้ trade เพราะฉะนั้นก็กดยกเลิก trade ไปก่อน โอเค ซึ่งถ้าคนดูยังไม่มีอาวุธเลยใช่ไหม คนดูมาในเก็บตรงนี้เลย แล้วคนดูก็เอาไปฟันก่อนได้เลย จริงฟันก็โหดอยู่นะคนดู <gasps> แต่ฟันกี่ปีตายอะ <laughs> ฟันกี่ปีตายอะ ก็สามารถมาลอง damage ได้กับไอ้ตัวพวกนี้เลย เลือดเลือดเท่าคนนะ เลือดเท่าคนตัวนะ โอเค ก็ตรงนี้จะเป็นตังค์นะผมดูตังค์ตรง tab ได้นะครับผม โอเค แล้วก็เรามาแนะนำงานกันก่อน งานแรกก็คืองานมาเล่นคอมนะผมทำงานที่บ้าน Minecraft บ้านหลังนี้ข้าง Skibidi นะครับผม นี่เราก็มากดคลิกจะได้รอบละสิบบาท แล้วก็รอ cooldown นะครับผม ต้องรอ cooldown ด้วย โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็ไปเซเว่น เออ ตรงนี้จะได้ตังค์เยอะกว่าเมื่อกี้ขึ้นมาสี่สิบบาท ก็คือจะเอ้ย เสียงลมเข้าน้อง ตรงนี้จะได้เงินห้าสิบบาทนะครับผม คนดูมาตรงนี้ กด เนี่ย กดเข้าไป ปุ้ม ได้ห้าสิบบาท แล้วก็รอ cooldown สิบวินะครับผม สิบวิเลย แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับผม ได้รอบละห้าสิบบาทเลย
ไม่คุ้มอ่ะ
คุ้มจัด งานต่อมานะผมงาน
ไม่คุ้ม
งานนี้ไออุ่นแนะนำไหมครับ นี่ มาส่งของ ปุ๊บ ก็จะเดินตรงไปตรงถนนเลยนะคนดูเนี่ย แล้วเลี้ยวตามถนนไปสุดซอยเนี่ย จะเจอละ ผมว่างานนี้ค่อนข้างที่จะได้เงินดีพอสมควร สองร้อยห้าสิบบาทนะผม ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีตังค์เป็นล้านเลยก็ได้คนดู แล้วก็ไอ แล้วก็มาดูอย่างแรกนะผม ของที่ทำง่ายสุดก็จะเป็น engineer นะผม แถมก็ค่อนข้างเก่งเลยนะผม นี่อยู่ตรงปั๊มเลยนะคนดูเนี่ย ตรงนี้จุดเกิดใช่ไหม เดินมาฟึบมาตรงนี้ เจอ engineer ผม ก็ทำการกดแลกของครับ engineer ไปนะผม ปึ๊บ ใช้ hammer กับ lance lance อะไรก็ไม่รู้นะผม จ้างมันก่อนแล้วกัน lance lance โอเค ผมขอเรียก lance lance แล้วกัน ซึ่ง hammer ซื้อได้จากตรงนี้นะครับผม สองพัน บาทปึ๊บ ส่วนไอ้ lance หรือไอ้ lance อะไรเนี่ย ก็สุ่ม ก็ต้องมาสุ่มตรงนี้นะผมถึงจะได้ ไอ้ไอ้ไอ้อุ่นมีป่ะขี้เกียจสุ่ม
มี
trade มา
เสียทำไมก็ drop ได้เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรอยากโชว์ระบบ แล้วผมเนี่ยแล้วแล้วพออีกฝ่ายหนึ่งเขากด accept แล้วนะผม ถ้าเรากด accept แล้วมันแล้วมันไม่ยอมตกลงให้เอ้ยคือ เราต้องรอเรากด accept สองคนนะผม แล้วก็รอเวลาประมาณประมาณนึง แล้วมันจะ accept ให้นะครับผม นี่ พอมี hand hammer กับร้านแลนโลนแล้วนะครับผม กิฟมีโกคูเลยหมดแล้วโอเค แล้วก็ทำการมาแลกตรงนี้นะ engineer ค้าไป ปุ้มนี่ได้ไปแล้ว engineer ขอดู ปุ๊บอ่ะเราต้องต้องรีวิว skill มันอะเนี่ยครับฟันธรรมดาก็ค่อนข้างที่จะเก่งมั้ง นะครับ ก็เก่งอยู่
Damage สอง damage สอง
นี่ครับ skill skill แรก อันนี้เป็น skill สองก็เป็นการปาชวิ่งอันนี้ออกไปนะครับผม ซึ่งตอนนี้ดา damage ดาบก็สมดุลแล้วว่าตอนแรกผมปรับ damage ดาบโคตรเยอะตีเดียวเกือบตายอ่ะตอนนี้ผมปรับแล้วแก้แล้วก็คือแบบจะสู้กันได้มากขึ้นนะครับผม อย่างต่อมาคือ Skibidi
กีบิดี้
เอ้ยอย่างต่อมานะผมคือ Skibidi นะครับผมก็หาได้จากตรงนี้เลย ตรงไหน ตรงไหนครับ
น้ำ ห้องน้ำ
ห้องน้ำเอห้องน้ำห้องน้ำเอห้องน้ำ
ไหวไหว
นี่ครับ ก็เราเข้ามาตรงห้องน้ำนะ ห้องน้ำนี้ เดินเข้าไปในห้องน้ำหญิงนะครับผมเปิดประตูเข้าไป
น้ำชา
แล้วแล้วก็ craft Skibidi ได้เลย ใช้ eye กับ toilet paper เดี๋ยวเราไปสอนหากัน ก็มาตรงนี้ มาห้องน้ำชายนะครับผม จะมีที่ขาย Skibidi Dop Dop อยู่นะครับผมเอ้ย เนี่ยผมจะขาย toilet paper ฮ่ามึงลืม answer ปะเนี่ย หรือมันไม่ได้ answer อยู่แล้ว
แอนเจอร์อยู่แล้ว
โอเคก็เดี๋ยวไปแก้นะผม แต่ว่าตอนนี้ขอซื้อปุ๊บได้ toilet paper มาแล้ว อย่างต่อไปก็คือ eye eye ทำไงสุ่มเหมือนเดิมครับ อืม สุ่ม สุ่มเลย ขอรอบเดียวพอ
เดียว
อุ้ยได้ดราก้อนบอลเฉย ได้พิซซ่า ได้ corn ได้โกโจบ็อก อ่า แล้วเราก็รอเวลานะ แล้วมันจะ trade สำเร็จ ออกไปแล้ว เย่ โอเคนะผมเอ้ยมาผิดห้อง แล้วคนดูก็ไปแลกนะผม แลกที่ห้องนี้เลย นี่ ห้องน้ำชาย เอ้ย หญิง ปึ๊บ กดเข้าไปปึ๊บขาปึ๊บ โอเค ได้แล้วปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ โดนขัง ทำอะไรจ๊ะ
ไอ้ออกมาเลย
<laughs> ก็มาดู skill กันเลยนะผม skill ก็เป็นการตีธรรมดานะผม ส่วน skill Z เป็นการปล่อยบู Skibidi Dop เดี๋ยวไม่ต้องมันต้องดูมุมนี้คนดู บู Skibidi Dop ที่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 ผมไม่ทำให้มันแบบเห็นชัดๆ เพราะว่าไม่งั้น skill มันจะโกงเกินครับ แบบทั้งแถบอะออกมาให้ลอง damage ดิน้อง ออกมาให้ลอง damage โอเคนี่ปล่อยปึ้มเห็นป่ะคนดูค่อนข้างแรงเลย skill สองก็เป็นการนี้ เอ้ยอุ่นลองไปตายเกิดใหม่ให้เขามาลอง damage skill สองนี่เพราะปกติ skill สอง damage โคตรแรงเขาแก้แล้ว มาดูมาดู damage ฟึบฟึบ
กากมาก
เมื่อไหร่โล่จะหายเนี่ย นี่ครับ skill X ไปปึ้มโอ้ย ครับนี่
มันแรง
เดี๋ยวผมผมผมน่าจะต้องไปแก้อีกรอบหนึ่งใช่ใช่ใช่มาดูทรงละ โอเคแล้วก็อย่างต่ออย่างต่อมาคือ
ดี
โทจิแล้วกัน ผมโทจิก็มาตรงนี้เลย ในบ้านนี้กดคลิกเข้าไปปุ๊บเปิดประตู แล้วคนดูก็มาครับโทจิ ใช้คอนกับ Curse Worm ซึ่งผมสุ่มได้คอนกับ Curse ผมผมสุ่มได้คอนแล้วต่อไปเหลือ Curse Worm Curse Worm ก็หาได้จากสุ่มเหมือนเดิมนะครับ รอบละสี่พันห้าแต่มีโอกาสได้ของทุกอย่างในเกมเลยนะคนดู
โทษจริง
ไม่ไม่ใช่แบบของอย่างในมีโอกาสได้ของหมดที่ในเกมต้องพูดเลยนะ
โอกาสไม่ต้องจีหรอ
Curse Worm มันมันมันไอ้ครับ
โอ้ยช่วยบอกผมอยากเรียนบอกแบบเขาเรื่องเรียน
ไม่ได้อะ แล้วแล้วเขาได้มาสามได้ได้มาสามเฮ้ย
ไม่กลัว
เฮ้ยเฮ้ย
ได้คืออะไร
เฮ้ยเกิดอะไรวะ
เอ้ยต้องผมไม่รวยเหรอ
ก็ไม่รู้อะไร
ไม่ปรับใหม่หรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ปรับแต่ว่าทำให้คุณดำน้อยลง มา ได้แล้วครับผม Curse Worm <laughs> โคตรนาน แต่จริงๆมันก็ไม่ได้นานหรอกครับโอกาส drop ทุกอย่างเท่ากันแค่ผมน่าจะดวงสวยโอเคแล้วคนดูก็มา craft เลย ชีกดชีไปแล้วก็นี่จริงๆถ้าในโทรศัพท์มันมีปุ่ม drop มีปุ่มอะไรให้อยู่นะปุ่ม skill อะ เอ็งเล่นในโทรศัพท์หรือในคอมเอ็ง
มีปุ่มดรอป
เอ็งเล่นในโทรศัพท์หรือในคอม
โทรศัพท์
นี่ก็โทจินะผมนี่เลยฟึบปาดได้ skill แรกนะผมเป็นการ นี่ครับฟันชิ่งข้างๆทำไมไม่รู้ เป็นนั้น <laughs> ฟันชิ่งข้างๆโอเค skill สองเป็นการนี่ครับปล่อยเมล็ดพันธุ์พืชออกไป ปล่อยก็ปล่อยหนอนที่มันเกาะอยู่ตรงตรงไหนวะตรงนั้นแหละ เคยก็สำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ต่อ
subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ